มีตัวอะไรก็ไม่รู้โผล่มาข้างตู้เย็นแบบนี้ต้องทำยังไงถึงจะรอด
One shawarma, please.
มาดูกันค่ะ
Here.
ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตุ่มเครื่องหมายบวกสีแดงแถวๆนี้กันไว้ก่อนได้เลยนะคะ
Yes, my already ate. I'm six.
ในตอนที่เราทำเคบับอยู่แต่เกิดทำออเดอร์ผิดพลาดนะคะ อย่างเช่นเสิร์ฟอาหารให้กับคนที่ไม่ควรจะเสิร์ฟให้ หรือว่าไปปิดหน้าต่างใส่ลูกค้าที่เป็นคนก็จะมีอะไรบางอย่างนะคะ เติบโตขึ้นมาข้างตู้เย็นแบบนี้ ยิ่งทำผิดนะคะ ยิ่งโตขึ้นมาแบบนี้เลย โดยเจ้าสิ่งนี้นะคะ คือผู้ตรวจสอบค่ะ ยิ่งเราทำผิดเยอะนะคะ เขายิ่งโผล่ออกมาเยอะ และถ้าเขาโผล่ออกมาจนเต็มตัวเมื่อไหร่นะคะ บอกเลยว่าโดนโดนแล้วล่ะ แต่มีวิธีแก้อยู่นะคะทุกคน สิ่งที่เราจะต้องมีเลยก็คือเงินในเกมจำนวน 5,000 ค่ะ ถ้าเรามีเงินในเกมถึง 5,000 แล้วนะคะ ให้เราไปจิ้มที่รูปร้านค้า แล้วเลือกซื้อไอเทมนี้มาค่ะ ควบคุมภายใน ให้เราเลือกเป็นที่เมนูทางซ้ายได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากใช้เป็น Robux นะคะ ก็เลือกที่เมนูทางขวาก็ได้ จิ้มไปปั๊บนะคะ ไอเทมนี้จะถูกเข้าไปอยู่ในเครื่องหมายที่เป็นเหมือนเครื่องหมายสายฟ้าค่ะ และในกรณีที่ผู้คุมเติบโตแบบนี้นะคะ และเราต้องการใช้มันก็ให้เราไปที่บูธที่ใช้ได้เลย แล้วก็มาเลือกที่ไอเทมที่เราเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นะคะ กดใช้ไปหนึ่งที เจ้าผู้คุมก็จะหดกลับไปนะคะ เหมือนกับขั้นแรกเลย แต่วิธีนี้จะไม่สามารถใช้ได้นะคะ ถ้าตัวผู้ตรวจสอบเพิ่งโผล่มาแค่นี้นะคะ ทุกคน ตัวผู้ตรวจสอบจะต้องโผล่มาเยอะๆแล้วนะคะ ถึงจะใช้ได้นะ เท่านี้เราก็รอดจากการถูกเขาจับไปบดแล้วนะคะ ใครที่กลัวลืมขั้นตอนไหนก็สามารถกด save ไว้ก่อนได้เลยนะ อย่าลืมส่งให้กับเพื่อนชาวเชฟเคบับมาเอาชีวิตรอดจากผู้คุมไปด้วยกันนะคะ ฝากเคาะจอ2ทีเพื่อให้รู้ว่ามีใจให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย